โซโล่ครับ intro สาย 2 ช่องที่ 17 ก็ลงมาสาย 1 17 ดัน 2 ครั้ง เลี้ยงเสียง แล้วดีดซ้ำ1ครั้งดันด้วย คลายลงมา 17 15 ช่อง 17 ดัน 1 ครั้ง คลายลงมา 15 hammer on มา 7 ลากเสียงยาวแล้วก็ดันทิ้ง ดันขึ้น จากนั้นมาถอยมาช่องที่ 3 ของสาย 2 hammer on มา 5 สาย 1 ช่องที่ 3 ช่องที่ 5 ไหน on มาก่อน สาย 2 ช่องที่ 3 พอ on มา 5 มาสายช่องที่ 3 สาย 1 5 ดัน คลายลงมา pull off มา 3 ก็บอก มา pull off มา 5 ขึ้นมาสาย 2 ช่องที่ 5 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 3 ดันเครื่องเสียง และมาสาย 2 ช่องที่ 5 จากนั้นมาสาย 3 ช่องที่ 4แล้วก็นิ้วนางสาย 1 ช่องที่ 4 เหมือนเดิมดีดสลับ ครับดีดสาย 3 ก่อนนะสายช่อง 4 สาย 1 ช่องที่ 4 4ถอยมาช่องที่ จากสาย 3 ครับ ช่องที่ 3 ช่องที่ 2 แล้วก็สาย 3 เปล่า ดีดสลับนี่นะดีดสาย 3 สาย 1 สาย 3 สาย 1 ขึ้นมาสาย 3 ตอนนี้ถอยหลังมาเลย 3 4 3 2 เปล่า มาสาย 4 ช่องที่ 2 ตรงนี้จะเป็น hammer on กับ pull off สาย 4 นะครับ จากนั้นก็มาลงคอร์ด B5 นิ้วชี้สาย 5 ช่องที่ 2 อันนี้ก้อยสาย 4 ช่องที่ 4 มาดูโซโล่กลางบ้างครับโซโล่กลางมาเล่นบล็อกข้างในเนี่ย สาย4ช่องที่14จากนั้นก็กวาดลงไปแล้วมีเสียงบอร์ดกวาดลงมาถึงสาย2ช่องที่12นะ จะเป็นเสียงกวาด เป็นเสียงบอร์ดนะครับ ดันสาย2ช่องที่15ดันครั้ง สาย2ที่15 2ครั้ง แต่ไม่ยากตรงนี้ครับลูก สไตล์พวกฟิลดนตรีบลูส์ จากนั้นขึ้นมาสาย3ช่องที่14แล้วก็นิ้วชี้มาดักรอช่องที่12ว่าจะเป็น pull off แล้วก็ตรงที่ pull off มาช่องที่12เพื่อจะดันนิ้วชี้ดันขึ้น นะ ดันครึ่งเสียงนะดันนิดเดียว ขึ้นมาสาย4ช่องที่14ลงไปสาย3ช่องที่12ขึ้นมาสาย4ช่องที่14ครั้ง ต่อไปการลงมาสาย3ช่องที่14ดัน1เสียงแล้วก็นิ้วชี้ทาบสาย1สาย2ช่องที่12ดีสาย2สาย2สาย1ช่องที่12ดันสาย2ช่องที่15ตัวนี้จะมีดันเครื่องเสียง มือขวาก็จะดีดสลับ จะคลายลงมาจะเป็นเครื่องเสียงแล้วก็ดันไปอีกครั้ง ขณะนี้นะ จากนั้น มาสาย2ช่องที่17ลงไปสาย1ช่องที่15จากนั้นจะเป็น16กับ17 16 17ดัน1เสียง คลายลงมาแล้วก็มาดันสาย1ช่องที่15ครึ่งเสียง แล้วก็มาสาย2ที่7 จากนั้นก็มาดัน สาย2 15 ครั้งเสียง เป็น1ที่2ขึ้นมาสาย2ที่15 pull off มา12ดันสาย3ที่14คลายลงมาแล้ว pull off มา12จากนั้น ถอยมาช่องที่4สาย4ครับสาย4แล้วมา สาย4ช่องที่11ลงมาสาย3ช่องที่9สาย3ที่11ดันครึ่งเสียง คลายลงมาแล้วก็ pull off มา9ขึ้นมาสาย4ช่องที่11ลงไปสาย3ช่องที่9จากนั้นก็มาทำตัวเดิมอีกขึ้นมาสาย4ช่องที่11ลงไปสาย3ช่องที่9 11แต่นี่มาดันสาย3ช่องที่12ดันเสียงครึ่งนะ แรกดันหนึ่งเสียงก่อน จากนั้นก็มาดันครึ่งเสียง แล้วถอยมาช่องที่9ขึ้นมาสาย4ช่องที่11แล้วก็ลงมาสาย3ช่องที่9แล้วขึ้นมาสาย4ช่องที่11สาย3ช่องที่12 9นั้นดันเสียงครึ่งค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ ต่อไปก็จะมาดีดสาย3สาย4ช่องที่11สาย3ที่9ขึ้นมาสาย4ช่อง11อีกครั้ง ลงมาสาย2ช่องที่12ดันสาย2ช่องที่12เนี่ย ดันเสียงครึ่งนะ คลายลงมา12 11 10แล้วถอยมาช่องที่8นะสไลด์มาช่องที่9ขึ้นมาสาย3ช่องที่9จากนั้นเปลี่ยนฟอร์มนิ้วเอานิ้วนางมาสไลด์มาช่องที่9มันเหมือนเดิมของสาย3ช่องที่7ขึ้นมาสาย4ช่องที่9 แล้วก็ถอยมาช่องขึ้นมาสาย5ช่องที่7 ทำตัวเดิมช่องที่9 7ขึ้นมาสาย4ช่องที่9 8 7 5ขึ้นมาสาย5ช่อง7มาสาย6ช่องที่7 3สาย6เปล่า ก็ สาย1รูด ตรงไหนก็ได้รูดสไลด์ทิ้งมาด้านข้างหน้า แล้วมาสาย1ช่องที่17 16ตรงเนี้ยจะ เล่น6ครั้ง2 5ครั้งครับตัวที1 2 3 4 5ก็มาดีดซ้ำช่องที่17ดันหนึ่งเสียงแล้วคลายลงมาแล้วขึ้นมาสาย2ช่องที่17สาย3ช่องที่16จากนั้นถอยมาช่องที่12สาย2 4สาย1ช่องที่12 10 14ของสาย1ดันครับดันสิ คลายลงมาแล้วก็ hammer on 12 14 12 14 12ขึ้นมาสาย2ช่องที่4ลงมาสาย1ช่องที่12ครับ จากนั้นก็มาจะจบละ ดันสาย3ตรงไม่ต้องดันครับมานิ้วกลางมาสาย3ช่องที่16นิ้วนางสาย1ช่องที่16ดีด2ครั้งดีดสาย3ก่อนนะสาย1สาย3สาย1จากนั้นก็จะมาดีดสาย3ช่องที่16 15 14 12ขึ้นมาสาย4ช่องที่14และนิ้วชี้มาช่องที่12ของสาย4จะสไลด์มา14ปล่อยมาช่องที่12ขึ้นมาสาย5ช่องที่12 13หมดละส่งเข้าท่อนร้องแล้ว เพลงนี้น้ำจิ้มค่อนข้างยากนิดหนึ่งเป็น ดนตรีลักษณะสไตล์บลูโอเคนะครับ